ซอยงานกับทางกายก็ดีใจแต่ว่าห่มขาวถือศีลแปดแสดงว่าทางใจเพิ่นก็เริ่มใกล้อาจารย์แล้วใกล้พุทธศาสนาแล้วไปไสก็ตามแต่เพิ่นถือแนวนี้ไว้นี่ก็สิบ่ได้ห่วงคือสิมีศีลธรรมรักษาเพิ่นอยู่น้อกับบุญที่ทำเรารวมเป็นหนึ่งนะแต่หากว่า บ่เฮ็ดบ่เพียรแนวนี้โอ้เดินตามกันพากันไปทำบุญก็เป็นห่วงเด้บาดนี้ จังได๋น้ออยู่จังได๋น้อบุญก็บ่ได้เฮ็ดปฏิบัติก็บ่มีจังซั่นนะ ดังนั้นแล้วศิษย์คือกันแต่เป็นพระเป็นครูบาอาจารย์มาฮอดได้ข้อวัตรได้ธรรมะ จากผมไปปฏิบัติเป็นปู่อยู่ไสก็ตามสำบายใจ ก็คือสินำตัวเองได้แล้วก็สินำญาติโยมได้พาตัวเองพ้นภัยได้พาผู้อื่นพ้นภัยได้เรียกว่าเป็นผู้ฮู้ทาง ฮู้ทางศีลสมาธิปัญญานะถึงจะอยู่กับที่ก็เรียกเป็นผู้รู้ทางนั่นคือท่านธุดงค์ในทางจิตทางใจแล้วสามารถมีทางแห่งตัวเองไปถึงพระศาสดาและสามารถชี้ทางให้ญาติโยมไปถึงองค์พระศาสดาได้ไปถึงสวรรค์นิพพานได้ คำว่าผู้รู้ผู้รู้ทางเด้อถึงบอกว่าให้ทุกคน ฮักศาสนายิ่งขึ้นเฮาว่ามันค่อยจะทำบุญค่อยรับส่งครูบาอาจารย์ซื่อๆนี่มันเป็นเบื้องต้นเป็นภายนอก แต่ภายในนั่นนะจิตใจนั่นอันเดียวกัน ถ้าเขาถึงธรรมะอย่างแท้จริงแล้วถึงจะเป็นโยมก็มีความซาบซึ้งในธรรมะคุยกันได้ในเชิงลึกในทางของการปฏิบัติหรือ ปัญหาอย่างต่างๆเกิดขึ้นปรึกษากันได้ ทีนี้ว่าถ้าปัญหาเกิดขึ้นแล้วแต่ใจเฮาบ่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบ่เข้าถึงพระพุทธธรรมอย่างแท้จริงก็บ่สามารถสิปรึกษาได้ต้องแก้ไขเองแต่มีหลายความคิดเนี่ยมันดีกว่า ครั้งพุทธกาลถึงเป็นฆราวาสน้อยมีปัญหาหยังเขาก็มาคุยมาปรึกษากันซอยกันแก้ไขแต่ตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้นต่างคนต่างตีโพยตีพายก็ย้อนว่าเขาบ่ถึงธรรมะบ่มีความดีแน่ใจอย่างแท้จริงถ้ามีความดีอย่างแท้จริงเกิดขึ้นแล้วเรื่องของพระบ่มีหยังหนักทอเทวทัตในครั้งพุทธกาลปลงพระชนม์องค์พระศาสดาแต่ว่าอุบาสกอุบาสิกาเขาบ่หวั่นไหวเลยพระก็บ่หวั่นไหวเลยเป็นเรื่องของเทวทัตมีแต่ปลงสังเวชเนี่ยก็มุ่งมั่นตั้งมั่นก็ยังฝ่าฟันนำพุทธศาสนามาฮอดเฮา 2,500 ปีได้ ไอ้เรื่องเกิดเสมอเนี่ยมันจิบจ่อยมันเล็กน้อยมันเป็นเรื่องของบุคคลพุทธศาสนาคือความดีที่ยิ่งใหญ่ทั่วโลกทั่วจักรวาลก็แค่ บุคคลคนหนึ่งเข้ามาพ่ายแพ้ต่อโมหะโทสะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าความที่บ่ธรรมดาคือใจเฮานั่น หนักแน่นมุ่งมั่นตั้งมั่น ความดียังร่วมเป็นหนึ่งคือเก่าหล่อหลอมได้คือเก่าและก็พร้อมที่จะสว่างขึ้นเรื่อยๆพร้อมที่จะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนั่นคือการสร้างบารมี ใกล้ทั้งกายใกล้ทั้งใจ ร่วมกายร่วมใจเป็นหนึ่งคุยกันได้ตลอดกาลศาสนาเฮาย่อมเป็นไปได้ถึงสิวัดน้อยๆอาจารย์รูปหนึ่งสองรูปโยม 2-3 คนแต่ถ้าใจเดียวกันมุ่งมั่นตั้งมั่นก็สามารถไปถึงจุดหมายถึงองค์พระศาสดาได้ทั้งเบิดไปสวรรค์นิพพานได้ทั้งเบิดแต่หากมีเป็นหมื่นเป็นแสนพระหลายโยมหลายเข้ามาแต่ว่าถ้าใจบ่ถึงความดีบ่ถึงพุทธองค์ก็สลายกันไปคือเก่าในความหลายนี่ก็บ่ได้ร่วมเป็นหนึ่งดังนั้นแล้วถ้าเฮามีหน่อยเฮาร่วมเป็นหนึ่งได้ก็หลายคือเก่าเพราะหลายด้วยความดีหลายด้วยธรรมะ ความสุขชีวิตนี่บ่หลายฟ้าวรีบวิ่งฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเพียรถ้าเจอหน้าดีก็ฟ้าวดำฟ้าวเก็บฟ้าวเกี่ยวลงมือกระทำหากว่าเป็นหน้าดีแล้วก็รักษาหน้าตัวเองอย่าคันแท้มันขาดมันหัวประโยชน์ก็เกิดแก่หน้าเกิดผู้มาทำหน้าทั้งสองฝ่ายบ่มีหยังเสียมีแต่ความดี ถึงบอกว่าบาปบุญคุณโทษมันเป็นเรื่องปกติของพุทธกาลพระพุทธเจ้าองค์หน้าก็จะมาสอนบาปบุญคุณโทษอันเดียวกันละบาปทำบุญทำจิตผ่องใสอันเดียวกันที่คำสอนเป็นเมนหลักเป็นแก่น เฮาสิรอหยังล่ะบาดสิไปรอพระเจ้าองค์หน้าบ่อธิผ่านมาแล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าสร้างมาส่ำใดแต่ปัจจุบันเฮาได้เจอได้เห็นแล้วเฮ็ดเต็มที่เลย การหาทรัพย์ภายนอกคือหล่อเลี้ยงชีพเลี้ยงบริวารเกื้อกูลพุทธศาสนาแต่ว่าภายในเนี่ยเฮาต้องรีบเร่งเฮ็ดให้เร็วๆเร็วไวแล้วก็เฉียบขาดแล้วก็เด็ดขาดด้วยกำลังใจ ทุกอย่างมันมีกฎสะท้อนนี่วิ่งของเขาไปกำแพงแห้งออกมาแห้งเจตนาต้องแรงกล้าตุริตะตุริตังสีขะสีคัง เร็วๆไวๆรีบด่วนเร่งด่วนเปรียบเสมือน ถ่านไฟอยู่บนศีรษะนี่ไหม้ศีรษะของแต่ละบุคคลชั้นใดในตอนนี้ต้องฟ้าวปัดออกชั้นนั้นอัตโนมัติบ่มีไผสั่งงานแล้วก็ต้องปัดอยู่หัวเจ้าของก่อน บ่ได้ปัดหัวผู้อื่นล่ะการทำความดีเช่นเดียวกัน เปรียบได้กับถ่านไฟแดงๆมันอยู่บนศีรษะรีบปัดออกชั้นใดทำความดีก็ให้เร็วชั้นนั้น อุปมาแบบนั้นเลย แต่ตอนนี้เฮายังช้าอยู่ยังรออยู่ยังถาหมู่ส่วนไปดีบ่ไปดีบ่เด็ดขาดถ้าไปก็ต้องชัดชัวร์เป๊ะเป๊ะเป๊ะเต็มอกเต็มใจตั้งใจนี่คือสำเร็จแล้ว ในขณะนี้ตอนนี้ก็จะสำเร็จเรื่อยๆเรื่อยๆไปคันเราแล้วตอนนี้ก็เราแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆไปมันก็จะย้อนย่านไปเรื่อย สัจวาจานั่นคือธรรมะ บุคคลมีธรรมะเขาสิมีสัจจะสัจธรรมสัจธรรมไง เบิ่งตัวเองเก็บรายละเอียดของเจ้าของสัจจะนี่เป็นสิ่งสำคัญเป็นที่มาแห่งธรรมะ เบิ่งครูบาอาจารย์มีศีลมีธรรมบ่ก็เบิ่งว่าเพิ่นมีสัจจะบ่ความเว้าเพิ่นตรงบ่เพิ่นปฏิบัติตรงกับคำเว้าเพิ่นบ่ซั่นนะนี่คือสัจจะ เฮาก็รักษาตรงนี้คุณธรรมก็จะเกิดขึ้น มีสัจจะฮู้จักคุณตอบแทนคุณบูชาคุณนี่คือบูชาคุณตอบแทนคุณนะเฮาก็จะเป็นผู้มีคุณธรรม คุณธรรมสัจธรรม ฮู้แล้วก็ลงมือกระทำอนุโมทนาสาธุการ
สาธุ